อันนี้เป็นการออกแบบ ทางแยกนะครับ จากรูป สองจุดหนึ่งสาม ปริมาณการจราจรนะครับในแนวเหนือใต้ นะครับเหนือใต้ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย คันต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้มี สอง ช่องจราจรนะครับ ทิศทิศใต้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คันต่อชั่วโมง ทิศตะวันออกนะครับอยู่ที่ หกร้อย คันต่อชั่วโมง อันนี้มีช่องเดียว ทิศตะวันตกนะครับมี สี่ร้อย คันต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งจำนวนช่องทางวิ่งต่างๆเนี่ยแสดงไว้ดังนี้ ถ้ามี headway headway คืออะไรนะครับ headway ก็คือระยะ ห่างระหว่างรถ สอง คันเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า และ load time นะครับ load time ก็คือ ในแต่ละ load time คือระยะสูญเสียจากการออกรถจากออกการออกตัวรถนะครับ ในแต่ละเฟสจะมีเท่ากับ หก วินาที จงคำนวณระยะเวลาของสัญญาณไฟก็หมายความว่า จงคำนวณสัญญาณไฟเขียวนะครับ กับสัญญาณไฟเหลืองบวกไฟแดงอ่านะครับ ตามแยกต่างๆอ่าอันนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง เฟสนะครับ สอง เฟส สอง เฟสอ่าอันนี้เฟสที่หนึ่ง อ่าเฟสที่หนึ่งก็คือรถรถ เฟสที่หนึ่งก็คือรถด้านนี้หยุดนะครับ ด้านนี้หยุด แล้วก็ ด้านนี้ ไปตามลูกศรนะครับ ไป ขวาซ้ายนะครับ ตามลูกศร เฟสสองเฟสสองนะครับ รถด้านนี้นะครับ ด้านนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งหยุดเฟสสองนะครับ มาต่อนะครับ พอเราแบ่งเฟสแล้วเนี่ย เราก็มาคำนวณนะครับสองนะครับ ก็คือ critical lane volume ในเฟสหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับนะครับ ปริมาณรถยนต์สูงสุดนะครับ หารด้วยจำนวนช่อง นะครับ หารด้วยจำนวนช่องเหมือนที่เราบอกมาแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เท่ากับเก้า เก้าร้อย หารสองนะครับ อ่าอันนี้มันมีสองช่องนะครับ มันมีสองช่อง อีกด้านหนึ่งมีช่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น และก็ critical lane ในเฟสสองเนี่ยเท่ากับหกร้อย อ่าเฟสหนึ่งอันนี้ครับ ตัวนี้มีสองช่องนะ อ่า critical lane ในเขตนี้มีช่องเดียว นะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้มากกว่าสองช่อง หนึ่งพันแปดร้อย หารสอง ก็คือเก้าร้อยนะครับ ตัวนี้หกร้อยหารหนึ่ง นะครับ อ่าพอเราได้ critical lane แล้วก็เอาผลรวมของ critical critical lane นะครับ มาบวกกันก็คือ เก้าร้อย บวก หกร้อย เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้ require green time นะครับ จะอยู่ที่นะครับก็คือเอาหมายเลขสามนะครับ หมายเลข สาม ก็คือ critical lane volume ตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย คูณด้วย headway นะครับ headway ก็คือระยะห่างระหว่างรถสอง สองคันนะครับ โจทย์ให้มานะครับ headway อ่าโจทย์ให้มา พอคูณกันนะครับเท่ากับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น arrival load time ก็เท่ากับ สามพันหกร้อย นะครับ ลบด้วย สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ตัว สามพันหกร้อย เนี่ยเป็นสูตรของเขานะครับ ก็เป็น สามพันหกร้อย ลบด้วยหมายเลขสี่นะครับ ตัวนี้หมายเลขสี่นะครับ สามพันหกร้อย เนี่ยเป็นสูตรของเขา ดังนั้นนะครับข้อ หก ก็คือ load time per cycle นะครับนะครับ ก็คือจำนวนเฟสคูณด้วย load time เฟสก็คือมี สอง เฟสนะครับ load time โจทย์ให้มานะครับก็คือ หก ดังนั้นก็คือ สิบสอง number of cycle นะครับก็คือเอาหมายเลข ห้า นะครับ ก็คือ arrival load time เจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วย load time per cycle นะครับ ได้เท่ากับ หกสิบสองจุดห้า cycle length นะครับ cycle length ก็ สามพันหกร้อย นะครับ ก็คือสูตรเนี่ยหารด้วย เจ็ด นะครับ เจ็ด ก็คือ หกสิบสองจุดห้า นะครับ ได้ cycle length นะครับ ได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดจุดหก เพราะฉะนั้นระยะในการออกแบบนะครับของสัญญาณไฟจราจรตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบ วินาทีก็คือ หนึ่ง นาทีนั่นเองนะหมายความว่าในใน หนึ่ง นาทีเนี่ยมันจะมีไฟเขียวบวกเหลืองหรือไฟแดงเท่าไหร่นะครับ เฟสหนึ่งอ่าเฟสสองมีไฟแดงนะครับ ไฟเขียวไฟเหลืองเท่าไหร่อ่านะครับทีนี้พอเราได้ต่างๆครบนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสูตรนะครับ ก็คือว่าเมื่อคำนวณระยะเวลาของสัญญาณไฟได้แล้วก็คือ หนึ่ง นาทีนั้นแหละ ทีนี้เราจะมาดูว่าจะเป็นไฟเขียวเท่าไหร่นะครับ จะเป็นไฟเหลืองบวกไฟแดงเท่าไหร่ ทีนี้มาดูค่า จี ไอ นะครับ ค่า จี ไอ ก็คือระยะเวลาของไฟเขียว ซึ่งรวมทั้งระยะเวลาของสัญญาณไฟเหลืองด้วยนะครับ เขียวบวกเหลืองอ่านะครับ เขียวบวกเหลืองเท่าไหร่ C คือ cycle length นะครับ L คือผลรวมของ load time ในทุกเฟสนะครับ แล้วก็ แอล ไอ ก็คือ load time ในเฟสหนึ่ง critical lane volume นะครับ ในเฟสนะครับในเฟสที่ที่หนึ่งนะครับ ในเฟสที่หนึ่งเนี่ย ในเฟสที่หนึ่งก็คือตัวตัวนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย หาร สอง ก็คือ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย หารด้วยผลรวม critical lane นะครับนะผลรวม critical lane สองอันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คูณด้วย C C คือ C คือนี้ Cycle of Length นะครับ แต่เราให้เป็น หกสิบ วินาทีนะครับ ลบด้วย L นะครับ L L ก็คือผลรวมของ load time ในทุกเฟสนะครับ ตรงนี้ก็คือ สิบสอง นะครับ สิบสอง อ่า บวกด้วย แอล ไอ นะครับ load time อ่า ใน ในแต่ละเฟสเนี่ย อ่า โจทย์ให้มานะครับ ก็คือโจทย์หกนะครับ เราก็มาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้น จี หนึ่ง เท่ากับ ในเฟสหนึ่งนะครับ ก็คือ เก้าร้อย หารด้วย หนึ่งพันห้าร้อย คูณด้วย หกสิบ ลบด้วย สิบสอง บวก หก นะครับ ได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดแปด วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นในเฟสหนึ่ง ในเฟสหนึ่ง อันนี้ ในเฟสหนึ่งนะครับ ในเฟสหนึ่งเนี่ย ก็หมายความว่ารถปล่อยนะครับ ในแนวนี้นะครับ ในแนวนี้เนี่ย ไฟเขียวบวกไฟเหลืองเนี่ย อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด อ่า นะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด ที่เหลือก็จะเป็นไฟแดงนะครับ ไฟแดง สามสิบสี่จุดแปด อ่า เพราะฉะนั้น จะสังเกตดูนะครับ เนื่องจากว่าปริมาณตรงนี้มันเยอะ ตรงนี้ก็ ไฟเขียวบวกไฟเหลืองเนี่ย อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด พออีกด้านหนึ่งนะครับ ไฟเขียวบวกไฟเหลืองเนี่ย มันจะต้อง ยี่สิบห้าจุดสอง นะครับ สังเกตดูนะครับ ไฟเขียวไฟเหลืองของเฟสที่หนึ่งเนี่ย จะมากกว่าไฟเขียวไฟเหลืองของเฟสที่สองนะครับ เพราะอันนี้มัน มัน มันแค่เลนเดียวใช่ไหมครับ ตัวนี้มันสองเลน แล้วก็มีปริมาณการจราจรตรงนี้เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในการเปิดไฟเนี่ย เขาก็จะให้ไฟเขียวไฟเหลืองเนี่ย ในช่องปริมาณจราจรที่มากกว่าไปก่อนเป็น priority แรกนะครับ ส่วนที่ปริมาณน้อยกว่าสังเกตดูนะครับ ไฟเขียวบวกไฟเหลืองก็จะน้อยกว่า น้องนะครับ ที่จะสอบในตำแหน่งวิศวกรโยธาของกรมทางหลวงนะครับ ในเรื่องของวิศวกรรมขนส่งนะครับ มันจะมีหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือวิชาความรู้ด้านการวางแผนพัฒนางานทาง และวิศวกรรมขนส่งจราจรนะครับ ซึ่ง ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยซื้อเก็บไว้อ่านเสริมได้นะครับ ว่าในวิศวกรรมขนส่งของดรสราวุธจริตงามนะครับ ก็เป็นรวบรวมไว้นะครับ ซึ่งในเรื่องของวิศวกรรมขนส่งเนี่ยจะค่อนข้างหาอ่านค่อนข้างยาก และก็จะเป็นหนึ่งในหัวข้อนะครับของการสอบวิศวกรโยธาของกรมทางหลวงนะครับ ถ้าถ้าสนใจนะครับ ก็อยากให้ซื้อเพิ่มมาอ่านอีกสักเล่มหนึ่งนะครับ สนใจสามารถทักไปที่ แอดดอย เท็น เอ็กซ์ ได้นะครับ หรือ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ หรือเพจนายช่างดอยก็ได้นะครับ สำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ รวมส่งอ่ะทีนี้มาดูสารบัญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ บทที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของบทนำนะครับ องค์ประกอบในการขนส่ง บทบาทการขนส่ง บทที่สอง วิศวกรรมจราจรนะครับ บทที่สาม การออกแบบถนนและก็เลขาคณิตนะครับ บทที่สี่ การขนส่งทางสาธารณะนะครับ บทที่ห้า ขนส่งทางน้ำ บทที่หก ขนส่งทางอากาศ บทที่เจ็ดนะครับ การวางแผนการขนส่ง นะครับ บทที่แปด ก็คือหลักเศรษฐศาสตร์ในการขนส่ง บทที่เก้า การวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของการขนส่ง แล้วก็อันที่สิบ การศึกษาผลกระทบการจราจรและสถานที่จอดรถนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถทักไปที่ แอดดอย เท็น เอ็กซ์ นะครับ ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ